สอง กรรมไม่เคยลืมเรา ไม่ว่าเราจะจำได้หรือไม่ กรรมทุกอย่างไม่ว่าจะดีหรือชั่ว ย่อมให้ผลไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เมื่อทำไปแล้วจะไม่มีวันสูญหาย ไม่เกี่ยวกับศาสนา แต่คือกฎธรรมชาติที่บังคับใช้กับสัตว์ทั้งหลายที่ยังเวียนว่ายตายเกิด สาม กรรมแบ่งเป็นหนักเบา เก่าใหม่ จะสลับกันให้ผล โดยกรรมหนักกว่ามักจะให้ผลก่อน กรรมที่ทำบ่อยๆ หรืออาจินกรรม นิสัยที่เราทำจนเคยชิน จนฝังในจิต เช่น ผู้ที่หมั่นช่วยเหลือคนอื่น และกรรมที่ทำใกล้ตาย หรืออาสันนกรรม จะหนักและให้ผลก่อน ซึ่งความหนักของผลกรรม นอกจากเจตนาแล้ว จะขึ้นกับเงื่อนไขแวดล้อมด้วย เช่น ผลกรรมจากการฆ่าสัตว์ที่ใหญ่กว่า หรือกรรมที่ทำผู้ที่จิตบริสุทธิ์กว่า ก็จะหนักกว่า กรรมหนักที่สุด หรืออนันตริยกรรม จึงเป็นการฆ่าพ่อ ฆ่าแม่ ฆ่าพระอรหันต์ ทำร้ายพระพุทธเจ้า และทำให้สงฆ์แตกกัน สี่ กรรมตามเราได้แม้ข้ามภพชาติ ผลกรรมอาจไม่เกิดทันที แต่จะเกิดเมื่อเงื่อนไขพร้อม บางครั้งข้ามภพชาติไปชาติหน้า หรือหลายชาติ ห้า กรรมเป็นของเฉพาะตัว ไม่มีใครหรือพิธีกรรมของขลังใดลบล้างกรรมของผู้อื่นได้ แม้พระพุทธเจ้าก็ไม่สามารถล้างกรรมของใครได้ ทำได้เพียงแนะแนวทาง ให้ไม่สามารถโทษใครได้ นอกจากเราเองที่เป็นผู้กระทำ แล้วถ้าเผลอทำกรรมครั้งหนึ่ง ผลจะหนักแค่ไหน จะกำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่ มีเทคนิคใดที่ทำให้กรรมเบาลงหรือไม่ ติดตามกันตอนต่อไปครับ